เจ้าพ่อคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านทำได้แนวทาง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะวันนี้เป็น
เราจะมาดูหน้างานกันวันนี้ เพราะว่าวันนี้เรารันเซตชุดจริงนะ
วันที่ หกวันอาทิตย์ที่หกนะคะก่อนจะ
นี่มันหลายใจเด้อ
มันยังไม่ลงสวิตช์
เปิดวงสามวันนะคะตอนนี้เรากลับมาฮอดสำนักงานแล้วค่ะ
เอาเกี๊ยวเข้าไป
โอเคครับ
นี่ข้างหลังเราร้านก๋วยเตี๋ยวแม่กวาง เราก็มากินข้าวเรียบร้อยแล้ว
เอากี่แล้ว
มาแต่ห้องค่ะบ่ได้มาแต่ใจกัน
เก้าสิบห้าบาทไปแล้ว
นางเฮ็ดงานอยู่หน้าบ้านแม่ค่ะบ่ได้ไป
นี่
ดูให้หน่อย
ไสเลยค่ะ
พี่ๆพี่อุ้ม พี่นุ่น
แล้วแต่สภาพ
เก้าสิบห้า
พี่หมิงมาหากินข้าว
แล้วแต่แล้วแต่สภาพมือค่ะ
อ่าอะไรนะหมอลำหุ่นดารา
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีน้องนุ่นค่ะ
นางเอกหมอลำหุ่นดารา
อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีครับ
นุ่นนัดนะ
สวัสดีช่องของน้องเนยนะครับ
นุ่นนัดนะ
เนยนิพัชชาเพชรลำเพลิน Official ค่ะ
Official ครับผม Official ครับสวัสดีทุกท่านอย่าลืมติดตามนะครับ ทั้งหมิงสอนชัยทั้งน้องเนยนะครับ ปีนี้จะมาในรูปแบบไหน
เจ็บบ้าน
แบบนี้จะมาในแบบเชฟบะตะแลมตะแลมปะไว้
หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะเป็นลุคเซ็กซี่เทื่อแรก
<laughs> คอยดู ครับพี่น้อง ในลุคเซ็กซี่ใช่ไหมครับ
เซ็กซี่มันจะเซ็กซี่ให้ไหมก็ไม่รู้
อือหือ เซ็กที่นี่
ห้าสิบสี่สิบห้าสิบค่ะ
อ่าเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่ครับพี่น้องเซ็กซี่ฝากน้ำครับศิลปินเฮานะครับ จะยืนหยัดอยู่ได้นะครับ
พักก้อนแม่มือนั่นแหม่มันเป็นช่วงที่ว่า
เพราะแรงเชียร์แรงใจจากมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ เข้ามากดไลค์กด Subscribe นะครับ เข้ามาติดตามนะครับ
จ้า
ผมพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้ดันยอดวิวซอยกันเป็นกำลังใจให้ศิลปินสุขุสุขคนครับผม
อ่า นี่ค่ะพิธีกรปีนี้
ครับ
นะคะ วันนี้
น้อง
ยังแม่
เนยผู้ใดก่อนเหมาป๊อปคอร์นไหม แม่บัวหิมะบอกอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แม่บัวหิมะเหมาป๊อปคอร์น
มันเท่าไหร่วะมัน
สิบเอ็ดกล่องค่ะ
คูณสิบห้าดิ
ใช่ค่ะ ก็สิเป็น
สิบเอ็ดคูณสิบห้าเป็นเท่าไหร่
สิบเอ็ดคูณสิบห้าเป็นร้อยหกสิบห้าไหมคะแม่
อันละสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวนะ
สิบเอ็ดคูณสิบห้าไม่มีคนเหมาป๊อปคอร์นให้นักดนตรีกับหนูค่ะหนึ่งกล่องแล้วก็นักดนตรีอีก คนละกล่องก็สิบเอ็ดกล่อง
อ่า สิบห้าคูณสิบเอ็ด ร้อยหกสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะเข้าสิมาเบิ่งเวทีกัน วันนี้ วันนี้เอ่อทีมไฟแล้วก็เครื่องเสียงเข้ามาวันแรกนะคะ ก็ขึ้นเวทีขึ้นอย่างเราเรียบร้อยเวทีขึ้นไว้ตั้งแต่ สามเอ่อกี่วันนะสองวันที่แล้วแล้วค่ะ เวที นี่รถเครื่องเสียงก็มาฮอดแล้วโอ้ยมืดมืด เดี๋ยวให้ดูเวที
ได้ ซ้อมนะครับเนาะ กันเสียงกะเอาลงมาตู้ลำโพงเอาลงมาแล้ว
วันนี้ซ้อมบนเวทีนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยตื่นเต้นซ้อมใส่แสงสีเสียงเหมือนจริงเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะเหมือนเหมือนซ้อมใหญ่แต่ก็ แต่ก็สวัสดีค่ะพ่อ แต่ว่าวันนี้ก็ เหมือนไม่ได้ซ้อมใหญ่นะคะแบบซ้อมแค่คอนเสิร์ตนะคะเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามาเขาพิธีบวงสรวงนะคะ เราจะพาไปดู แดนเซอร์อาทานะก็เป็นแม่พรนะคะพอร้อยถ่ายคลิปคือกันพอแล้วจะอ่อน อ่อนเวทีปีนี้ไงนะคะ เครื่องเสียงอีก อันนี้น้องๆ แดนเซอร์กำลังซ้อมรำบวงสรวงพรุ่งนี้นะคะฝากพี่น้องติดตามไลฟ์สดในช่องเพชรลำเพลิน ช่องหลักด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น น้องๆที่ได้รำบวงสรวงนะคะ น้อง อีหยังนี่น้องเนิร์ดน้องเพลงน้องอายน้องนี่นี่นะคะ
ไม่ยังล่ะ ซ่องได้เนี่ย
ครูฝึกช่องหนูเอง
เหรอสวัสดีค่ะ
<laughs> อย่ามาไกลละ มันน่ารัก
มาจากแถวก่อนเพลงมา
โห ประมาณนี้อะ ทีมงานเบื้องหลัง ป้าเดี๋ยวน้องขึ้น ค่ะมาดูเวทีนะคะ ทายกันวันนี้
นี่พัชชา
<laughs> สวัสดีช่องพ่อหมิงสอนชัยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องโอ้
โอ้ยมือกลองปีนี้ก็คนเดียวเหมือนเดิมนะคะ หรือเปล่า อาจารย์ดำคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ดำส่งงานทุกปี
หนังไทยคือโซเลกันแท้ค่ะ
แมนน้องไพลิน น้องพิลินอาบน้ำหรือยังวันนี้
อุ้ยอาบแล้ว
<laughs> แห้งไก่หนาวเนาะ เสียอาบน้ำจังได๋ละเฮา
อาบได้มันอาบได้อยู่เอาเราซ้อมหนักๆปุ๊บแล้วก็ไปให้เหงื่อแห้งแล้วก็
เออ
มือกลองใหม่
มือกองมีมือกลองมาเปลี่ยนพี่ดำแล้วเหรออุ้ยดีใจ
เป็นเป็น เมียน เป็นได้หลายอย่างแห้งเด้อ
ใช่ล่ะ ได้นี่บ่
นี่เป็นได้ทั้งมือกลองได้ทั้งแดนเซอร์เด้อ
เอาเป็นทั้งมือกลองทั้งแดนเซอร์บ่อ๋อมือกลองไม่บ่แม่นไผ ไม่ใช่ใครค่ะ น้องขอน แดนเซอร์เรา อ๋อ ปีนี้มาช่วยพี่ดำใช่ไหมคะพี่ดำ
ยังบ่ทันได้ช่วยได้ดอกกำลังเฮ็ดเอา
เออยังไม่ได้ช่วยได้ ต้องรอสักครึ่งฤดูกาลก่อน <laughs> ใช้เวลาค่ะ มือกลอง มือกลองหัดไม้นะคะ มือกลองขึ้นไม้ มาช่วยพี่ดำในฤดูกาลนี้ อ่อนเวทีค่ะพี่น้อง ใหญ่ค่ะ
ไหนโอ้เปลี่ยนกล้องแล้ว
กสิมีประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะก่อนจะบวงสรวงพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เปิดวงในวันที่เก้าอย่าลืมมาเบิงมาเชียร์มาชมมาให้กำลังใจน้องนะคะ แล้วก็ให้มาลัยน้องไพลินได้นะคะ
น้องเนยก็ได้ค่ะน้อง
น้องเนยกับมีมาลัยคือกันค่ะตัวหนูบ่ทันได้ถิ่มเลขบัญชีไว้หน้า Facebook อยู่ค่ะแต่น้องไพลินทิ้งเลขบัญชียังลูก
ทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ยังไม่มีคนโอนค่ะ
ทิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องทางหน้าเฟซน้องไพลินนะคะ
ถ้าจะมีคนโอน
ช่องทางการโอนตังให้มาลัยกะหน้าเฟซหนูนะคะ
ทักมาแชทส่วนตัวได้ค่ะตอบทุกแชทไม่เหมือน
นี่ขอบคุณพ่อหมิงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันพรุ่งนี้บวงสรวงแต่เช้าๆเลยค่ะ
บ๊ายบายแปดโมงถึงไหม